อะไร ที่นี่มันนอร์เวย์แม่นหรือเปล่าเนี่ย
เอ๊ะตามแผนที่มันก็บอกแล้วนะพ่อว่าเดี๋ยวสักกำจะถึงนอร์เวย์แล้วนะ
เอ๊ะดูเหมือนขี้เก่านะแล้วเหมือนที่เฮามาคราวแล้วนะเนี่ย
มันจะไปขี้เก่าได้ไงพ่อมันก็เนี่ยก็ซื่อไปเนี่ยก็ถึงนอร์เวย์แล้วเนี่ย
ก็พ่อหันต้นผักแคบกับต้นผักกระถินมันยังมีอยู่นี่เนี่ย
มันใช่หรือเปล่าเนี่ยทางเข้าเนี่ยลูกก็จำไม่ค่อยได้เนี่ย
เดี๋ยวดูซอยนี้สิซอยเนี่ยอันนี้ซอยทางคุ้นทูเนี่ยทูของพระพุทธอ่ะ
เดี๋ยวเราถามพระพุทธไหม
อ๋อแล้วลูกรู้นะพูดไหนเนี่ย
พุทธซี่ไง
เออลองถามดูลูกถามดู
พระพุทธนอร์เวย์ไปทางไหนนะ อ๋อเขาบอกไปอีก5 ซอยพ่อ
5 ซอย
เออ ไปอีก5 ซอยอ่ะซื้อไปอีก5 ซอยอ่ะ
เอาซื้อไปเลยซื้อไปเลย ซื้อไปมันต้องเร็วแล้วซื้อไปซื้อไปนะ
เออเนี่ยลูกไอ้ซื้อไปอีก5 ซอยเนี่ย
โอ้ตรงนั้นไม่ต้องไปลูก
ทำไมพ่อ
ตรงนี้ไม่ได้นะหมามันสวกนะ
ทำไมซอยนี้หมาสวงอ่ะแสดงว่าใกล้ถึงแล้วนะพ่อจำได้นี่ใกล้ถึงแล้วเนี่ย
โอ้ยหมาสวกนะ เออ ฮะ
ถ้าพ่อจำได้ว่าหมาสวงนี่ให้
โอ้มันใกล้ที่หมาสวกด้วยเหรอ
ใช่แสดงว่าใกล้ถึงละ
อ๋อเห็นมาแล้วเอ๊ะนี่มีไม้สีสูบไม่ใช่เลยนะ
ใช่แล้วพ่อเอ้าไม่สีสุนะลูกจำได้แล้วที่เราเคยมานอร์เวย์จะข้ามน้ำเหมืองนี่ไงพ่อ
ไหน
เนี่ยน้ำเหมืองมีแน่นี่ไง
อ๋อตามที่หล่อลุงลิงใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วก็มันข้ามน้ำเหมืองแล้วมันหล่อไง
โอ้ ก้อยนะ
ที่เราเคยเอารถเก๋งมาคราวแล้วแล้วมันคูดอะคูดปืนโลดอะเพราะมันหลิ่งเกินอะ
แม่แล้ว
นี่ไง
โอ้ตรงนี้ตรงหน้านี้ใช่ไหมเนี่ย
นี่แหละข้ามไปแหมซอยแล้วเหลือแหม3
อ๋อ ไหนลองเบรกก่อนเบรกก่อนเดี๋ยวพ่อบอก
ซอย พ่อ
โอ
ใช่แล้วเนี่ยมัน้หลิ่งไง
ย ลูกเห็นไหม
ใช่แล้ว
ขี้เพิดเกินนะเนี่ย
ไม่มาเมินฝนมันตกกับพ่อ
โอ้ย
ขี้เปิดมาเลยนะกะ
แม่น
เดี๋ยวลูกเลี้ยวหน่อยเอาหลบขี้เปิดหน่อยเอา
เร็วเร็ว ลงมาทางนี้
ไม่ใช่นะถ้ารถขามได้โทรหาลุงนี่นะ
เอ๊ะเราอ้อมมาทางคุณทูได้ไหมเนี่ย
จะไปอ้อมได้ไงอ่ะก็ลุงพุทธบอกให้เมื่อกี้
อ๋ออ้อมไม่ได้
บอกให้ซื้อไป 5 ซอยอ่ะ
อ๋อ
นี่ก็จะถึงนอร์เวย์ไง
ไหนอันนั้นเอ๊ะนี่บ้านใครเนี่ยนั่นตรงหน้าน่ะมีเนี่ยเห็นมันมีเล้าไก่ด้วยเนี่ยโอ้เป็นหัวสลาบด้วยอ่ะ
อ๋อใช่แล้วถ้ามีแล้วไก่ลูกจำได้แล้วที่เรามากันปีซืนอ่ะ
แม่แล้วที่เนี่ยหัวสลาบนั่นเห็นไหม
เขาเลี้ยงไก่ใช่ไหมนี่
เลี้ยงไก่แล้วมีโคกด้วยโคกมองอ่ะที่เขาตามกันอ่ะ
อ๋อมาแสดงว่าใกล้ถึงนอร์เวย์แล้วพ่อ
เอาเดี๋ยวเราขับไปเลยไป
นะซื้อไปโอ้พ่อ
ใช่ไป อะไรน่ะ
หลบลงหน่อยพ่อเกาไม้สีสูบพ่อ
โอ้ยโคอะไรเนี่ย โอ้มันสูงแม่งงก็โง่เลยโอ้เกือบคูดหัวพ่ออ่ะ
ใช่ไหม โอ้ไม่ได้ โอ้โห
โอ้โห
สมัยนะเราไม่ได้มาเมินนะพ่อมันเป็นโขเป็นไม้สีสุกน่าเกินอ่ะ
โอ้ แม่น แม่แล้วโอ้แล้วนั่นอะไรน่ะเขาแปลงอะไรน่ะอ๋อเขาปลูกตะไคร้ลูก
อ๋อโอ้ไม่มาเมินมันเจริญนะพ่อ
โอ้จำได้อยู่โหเดี๋ยวนี้
เขาปลูกจะไคร้ข้างถนนแล้วเนี่ย
โห นอร์เวย์เจริญถึงขั้นนี้เลยเนี่ยมาเดียวเนี้ย
เออปลูกเจ้าไคร้ข้างถนนนะพ่อ
โอ้โห แม่แล้ว
ขับไปแหมหน่อยเดียว
ไปเลย
เดี๋ยว
อะไรน่ะ
ค่อยเตะแก พี่
เพ่
ซื้อไปแหมสามซอยนอร์เวย์แล้วใช่ไหม ใช่ไหมครับ
อ้าว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปผมหน่อยเดียวก็เดี๋ยวก็เราก็ถึงแล้ว
อีก2 ซอยพ่อก็จำได้แล้วให้เปิดแผนที่ทำไมอ่ะ
โอ้ยมาใช่มันไม่คือมันเมินแล้วพ่อไม่ได้มา
ใช่ลูกก็ไม่ได้มาไงลูกก็ไม่ล่ามมาไงพ่อมาเจือกว่าลูกไง
โอ้โหนอร์เวย์เดี๋ยวนี้เจริญนะ
ก็ปลูกจะใครเขาพัฒนาไงพ่อ
นั่นผักแคบผักปางโอ้โห
เห็นไหมเนี่ยเป็นเส้นเป็นสายฮะเขาตัดแง่ด้วยเห็นไหมพ่อเนี่ย
ซอย 5แล้วซอย 6มีหน้านะ
อ๋อนั่นไงพ่อ นอร์เวย์
ไหน
ถึงแล้วไงนั่นไง
เอาแล้วถึงแล้วครับโอ้ อยู่นี่บันได
ลูกไม่ได้มาแอลเมินเร็วแล้วนะ
ตอนแรกพ่อว่าคิดมันมีหลายพื้นเนี่ย
ไม่ใช่มีหลายนี่ไงถึงแล้วถึงแล้ว
มีหลายเพใช่ไหม
ไปพ่อลงอ่ะไป
โอเค
ไป ลงอ่ะถึงแล้วเหรอ